จ้า สวัสดีค่ะแม่น้อยนอร์เวย์ค่ะ วันนี้แม่น้อยพาออกมาเดินเที่ยวในตลาดเขาเป็นตลาดนัดกัน ตลาดนัดหน้าแล้ง หน้าร้อน ช่วงพระอาทิตย์เที่ยงคืนค่ะ ดู เขาจัด เขาจัดนั่น เขาจัดไอ้ขายของถูก ดูดูรองเท้าลดราคาครึ่งราคาเลยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะลดราคา ดีบ่แม่โอมักบ่อืมลดห้าสิบเปอร์เซ็นต์นะคู่ละพันห้าเจ็ดร้อยห้าสิบนะเนาะอืม อืมนี่เด็สีหันเนาะสีมัน สีมันหั่นมานี่รองเท้าผ้าใบ เออรองเท้าผ้าใบเด็กมีคู่เท่าไหร่คู่เท่าไหร่เบอร์ละสะเออเบอร์สามหกไม่น้อยใส่บ่ได้ ใส่ไม่ได้ คู่คู่ละเท่าไหร่อ่ะห้าร้อยคู่ละหกร้อยลดเหลือลดเหลือสามร้อยก็ถูกดีเนาะใส่ไม่ได้มันเล็กเกินไปมันเอาพายางโต โอ้ เสียงเพลง เสียงเพลงเข้าซะแล้วว่ะเสียงเพลงเข้าซะละมั้งเดี๋ยวช่วงหน้าร้อนพระช่วงพระอาทิตย์เที่ยงคืนก็จัดตลาดนัดกัน อืมคึกคัก คักคนคึกคักคน เยอะเลย อืมทางนี้ อันนี้เป็นพวก การฝีมือ อันนี้ที่ที่ห้อยเนี่ยเนาะที่ห้อยห้อยของ อืม อันนี้ ใส่แขนใส่คอนะเนาะเนี่ย อ๋อ ที่ นี่ที่วางหม้อแล้วมั้ง อ๋อโอเค อ๋อ สำหรับ เอออันนี้มีมีป้าย Welcome อ๋อ ไปติดไว้ตรงบ้านพักบ้านพัก Kan jeg ta bilde?
Du kan ta ett bilde, men du trenger ikke å filme hele.
ฮะ
Du kan ta ett bilde, men du trenger ikke filme.
เอ๊ะ er det er det lov for å ta film ไหม
Nei, ikke filme. Du kan ta ett bilde.
โอเค
Ja.
โอเคเอาเขาไม่เขามาอนุญาตเดี๋ยวต้องหยุดก่อน โอเค โอเค ค่ะ ไปก่อน สวยๆค่ะ สวยๆ สวยๆ อันนี้คือกลุ่มอะไร อ๋อ กลุ่มลาวิก อ๋อ อืมอ๋อ กลุ่มฟุตบอลฮอนบอล แฮนด์บอล กลุ่มแฮนด์บอลค่ะ เขาเปลี่ยนดอกไม้แล้วเนาะ เปลี่ยนดอกไม้ตกจาก จากดอกไม้สเตมูดมาเปลี่ยนดอกเป็นดอกไม้สีนี้ สวยเหมือนเดิมค่ะ สวยเหมือนเดิม ร้านดอกไม้ สดชื่นค่ะสดชื่น วันนี้อุณหภูมิยี่สิบ มวนค่ะมวนโอ้เบิ่งนกเบิ่งก่อนหน่อไม้ เนี่ย หน่อไม้หน่อไม้ น่าสนเนาะ หน่อไม้ แต่ไม่น้อยไม่มีที่ ไม่มีที่ดินอีกแล้ว ยางโตใส่ยางยางโต คนก็หลายจัง คนออกเนาะ พากัน พากันดีใจ หน้าร้อน อากาศดีๆวันเนี้ย อากาศดีคัก มวนมวนค่ะ อันนี้ก็เป็นร้านไอติม เขาขายไอติมอยู่ตรง เขา เขาซื้อนั่นน่ะเนาะเขาซื้อ ทำเป็นแคมปิ้ง ขายของ ขายไอติมนั่นน่ะ เดี๋ยวแม่น้อยจะไปห้องสมุด จะไปเรียนเรียนรู้เพิ่มเติม คนอยู่ประจำอยู่ห้องสมุดก็ ใจดี อันนี้ร้านหนึ่งตั้งอยู่ไกลจังตั้งตั้งอยู่ไกลหมู่จ้ะ จ้าแม่น้อยก็จะขอจบคลิป ไปเพียงแค่นี้ก่อนนะคะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจค่ะ ขอบคุณทุกการรับการรับชมนะคะแม่น้อยนอร์เวย์นะคะ สวัสดีค่ะ